ป.พ.พ.มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ความรับผิดในการทำละเมิดของตัวแทน ย่อตัวบท บทบัญญัติในมาตราทั้งสองก่อนนั้นให้ใช้บังคับแก่ตัวการและตัวแทนด้วยโดยอนุโลม ฎีกาสำคัญ การใช้ให้ผู้อื่นขับรถไปทำกิจการอันเป็นประโยชน์ของผู้ใช้ ถือว่าผู้ถูกใช้เป็นตัวแทนของผู้ใช้โดยปริยาย เมื่อเกิดเหตุละเมิด ผู้ใช้ต้องรับผิดตามมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แต่การให้ผู้อื่นยืมรถไปในกิจการหรือเพื่อประโยชน์ของผู้ยืมเอง ผู้ยืมนั้นย่อมมิใช่ตัวแทนของผู้ให้ยืม ดังนั้นผู้ให้ยืมจึงไม่ต้องร่วมรับผิดในเหตุละเมิดที่ผู้ยืมกระทำไปด้วย จำเลยที่สามประกอบกิจการรับจ้างขนส่งกระเบื้อง โดยให้เจ้าของรถนำรถเข้ามาร่วมรับขนส่งกระเบื้องกับจำเลยที่สาม โดยจำเลยที่สามจะรับงานจากบริษัทที่ประสงค์จะขนส่งสินค้าเมื่อได้รับงานแล้ว พนักงานของจำเลยที่สามจะโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าของรถบรรทุกให้ไปรับสินค้าจากบริษัทที่จะขนส่งสินค้า โดยเจ้าของรถบรรทุกจะรับค่าจ้างจากจำเลยที่สาม การที่จำเลยที่หนึ่งซึ่งนำรถกระบะคันเกิดเหตุเข้าร่วมรับขนส่งกระเบื้องกับจำเลยที่สามจะขับรถกระบะไปส่งกระเบื้องในกิจการของจำเลยที่สามที่ไหนและเมื่อใดจำเลยที่สามจะเป็นผู้กำหนด และใช้ให้จำเลยที่หนึ่งกระทำตามนั้น จำเลยที่สามได้ผลประโยชน์จากการดำเนินการให้จำเลยที่หนึ่งขับรถกระบะไปส่งกระเบื้องด้วย ดังนั้นแม้สัญญาว่าจ้างขนส่งกระเบื้อง จะระบุว่าความสัมพันธ์ระหว่างจำเลยที่หนึ่งและที่สามตามสัญญามีลักษณะเป็นการจ้างทำของก็ตาม แต่เมื่อรถบรรทุกที่เข้าร่วมรับขนส่งสินค้ากับจำเลยที่สามต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับในการนำรถเข้าร่วมขนส่งกระเบื้อง พฤติการในการปฏิบัติหน้าที่ของจำเลยที่หนึ่งก็ยังอยู่ในอำนาจสั่งการหรือควบคุมดูแลของจำเลยที่สามสัญญาว่าจ้างขนส่งกระเบื้องดังกล่าวจึงไม่ใช่กรณีที่จำเลยที่หนึ่งรับเอาการงานของจำเลยที่สามไปทำโดยเด็ดขาดและโดยอิสระ ดังนั้นในส่วนที่จำเลยที่หนึ่งทำแทนนั้นย่อมถือว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นตัวแทนของจำเลยที่สามเข้าลักษณะเป็นสัญญาตัวแทนด้วย สัญญาดังกล่าวจึงมีทั้งสัญญาจ้างทำของและสัญญาตัวแทนรวมอยู่ในสัญญาฉบับเดียวกัน จำเลยที่สามต้องร่วมรับผิดในการทำละเมิดของจำเลยที่หนึ่งตามป.พ.พ.มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด